الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه المهتدين المتمسكين بالدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون พี่น้องครอบครัวนะดอตุลอิสลามที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ เป็นที่น่าแปลกเป็นที่น่าชงนเป็นที่น่าตกใจเป็นอย่างยิ่ง ในขณะที่พวกเราทุกคน พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของตนเอง ในขณะที่พวกเราทุกคนพยายามเลือกสรรสิ่งที่งดงามสิ่งที่เกิดประโยชน์สิ่งที่มีคุณค่าให้กับคนในครอบครัว ถ้าหากเรามีความสามารถในการเลือกเราจะไม่ลังเลเลยกับการที่จะนำกับการที่จะหยิบกับการที่จะพาสิ่งที่ดีที่สุดเอามาใส่มือของตัวของเราเองนำไปมอบให้กับคนที่เรารัก ที่ผมบอกในตอนต้นว่าน่าตกใจ น่าแปลกใจนั่นก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโองการที่เราคุ้นเคยมากๆนั่นก็คือว่ามาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน ซึ่งมีใจความโดยสรุปว่าและข้าไม่ได้สร้างจินแล้วก็มนุษย์เพื่อสิ่งอื่นใด นอกเหนือจากท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะมีโอกาสได้สักการะต่อข้า นั่นคือเป้าหมายนั่นคือฮะดัฟนั่นคือเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดลบันดาลให้มีจินและมีมนุษย์อย่างเช่นพวกเราอยู่บนโลกใบนี้ก็เพื่อให้มีโอกาสได้สักการะ ท่านที่เคารพ ลองย้อนดูตัวเราวันนี้เราในฐานะบ่าวของอัลลอฮ์ในฐานะอุมมะห์ของพระบรมศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราเลือกของที่เราจะเอามาใช้ถ้าเรามีกำลังเราพยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุด โทรศัพท์มือถือมีหลากหลายรุ่นเราหันมามองสตังค์ในกระเป๋าเรามองบัตรเครดิตว่ามีวงเงินไหมเราพยายามเลือกสิ่งที่แพงที่สุดที่ดีที่สุดที่สามารถที่จะนำมาครอบครอง เราจะไปร้านใดสักร้านหนึ่งเพื่อจะทำให้ท้องเราอิ่มเราพยายามเลือกร้านที่ดีที่สุดรสชาติดีที่สุดราคาเหมาะสมที่สุดที่จอดรถสบายที่สุดอาหารอร่อยที่สุดเราพยายามเลือก เราจะซื้อเสื้อผ้าสักชุดหนึ่งเรามองแล้วมองอีกเลือกแล้วเลือกอีกเราคลี่มันดูเราเอามันมาลองเราเอามันมาสวมเราเอามาเทียบกับตัวของเราเองว่าเมื่อสวมแล้วจะออกมาหล่อออกมางดงามหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่เราปฏิบัติต่อสิ่งที่เป็นมัคลุกสิ่งที่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างเหมือนเหมือนกันกับเรา แต่มาย้อนดูเป้าหมายในการมีเราขึ้นมาก็เพื่ออิบาดัต ก็เพื่อก้มกราบสุญูดต่อเอองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิบาดัตก็คือกุลลุมายะตะกอรบูอิลัลลอฮ์ตอมอันลิสซาวาบ อิบาดัตก็คือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เรากระทำเพื่อแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ โดยหวังในผลบุญที่พระองค์จะประทานมาให้นั่นคือเป้าหมายในการมีชีวิตของเราไม่ใช่หรือ แต่ในขณะเดียวกันเรากลับเลือกอย่างไรก็ได้เพื่ออัลลอฮ์ มองไปผมเห็นหลายคนที่มีชุดที่ดีกว่านี้แต่ก็เก็บมันเอาไว้เพื่อไปใส่ในเรื่องที่ดีกว่านี้ในทัศนะของตัวเองเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ชุดไหนก็ได้ มาแบบไหนก็ได้ ทำยังไงก็ได้ ก็แค่อัลลอฮ์กระนั้นหรือ ท่านที่เคารพเราพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดเราสั่งผัดกะเพราเรามักจะสั่งไข่ดาวมาโปะบนหน้าผัดกะเพราเพื่อให้ผัดกะเพราดูน่ารับประทานเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างในทุกเรื่องให้ดีที่สุดยกเว้นการอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ที่ยังไงก็ได้ในความคิดของเราบางคน ท่านที่เคารพเรามีละหมาดที่เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติอยู่ห้าเวลา เราไม่เคยถามผมเองไม่เคยถูกถามเลยว่าละหมาดใดประเสริฐที่สุด เราอยากจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เราอยากจะเดินทางไปประกอบพิธีอุมเราะห์เพื่อจะได้มีโอกาสณมัสยิดฮารอมละหมาดที่มัสยิดฮารอมมักกะหนึ่งวักตูเท่ากับหนึ่งแสนในด้านผลบุญละหมาดที่มัสยิดนบวีมัสยิดที่มะดีนะห์หนึ่งวักตูได้เท่ากับหนึ่งพันวักตู เราอยากทำแต่ในขณะเดียวกันเราไม่เคยถามเลยว่าจริงๆแล้วศาสนาต้องการอะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตรัสไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่าอัฟดอลุสศอลาวาต การละหมาดที่ทรงคุณค่ามากที่สุด ประเสริฐมากที่สุดได้บุญมากที่สุด ศอลาตุซุบฮี คือการละหมาดฟัรดูซุบฮี เยามัลจุมอะห์ในวันศุกร์ฟีญะมาอะห์ในรูปแบบญะมาอะห์ นี่ต่างหาก คือการละหมาดที่ทรงคุณค่ามากที่สุดที่เราฝันฝันกันเราต้องการให้สิ่งที่ดีที่สุดเกิดขึ้นกับตัวเราเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเรา ท่านที่เคารพวันนี้ถามตัวเราเอง ละหมาดที่ดีที่สุดหลุดมือเราไปแล้วมีใครบ้างที่วันนี้มีโอกาสได้ละหมาดซุโบฮ์ ในรูปแบบญะมาอะห์ มีไหม มีใครบ้างที่อย่าพูดถึงญะมาอะห์เลยซุโบฮ์ก็ยังไม่ได้ละหมาดเสียด้วยซ้ำไม่ต้องเดินทางไปหรอกครับมหานครมักกะห์ไม่ต้องเดินทางไปหรอกครับมหานครมะดีนะห์ไม่ต้องเดินทางไปหรอกครับที่มัสยิดอักซอ เพียงขอให้เรารักษาญะมาอะห์ซุบฮีสองรอกะอัตในแต่ละวันศุกร์ให้ได้ก็เพียงพอ ทีนี้ถ้าที่บ้านเรามันไม่มี คงปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายบ้านมีผ้าซัจญะดะห์สามผืนสี่ผืน หรือมีมากกว่านั้นแต่ท้ายที่สุดแล้วผ้าที่ถูกใช้มันจะคือผ้าผืนบนที่ถูกแขวนอยู่ด้านบนเพราะต่างคนต่างละหมาด คนนั้นคนเป็นพ่อละหมาดหนึ่งครั้งเก็บผ้าสัจจดะเอาไปพาดไว้ที่เดิมคนเป็นแม่หยิบผ้าผืนเดิมมาปูแล้วละหมาดเอาไปพาดไว้ที่เดิมคนเป็นลูกก็หยิบผ้าผืนเดิมนั่นแหละมาก้มกราบสุญูดแล้วก็ไปละหมาดแล้วก็เก็บที่เดิม หากที่บ้านมันไม่มีญะมาอะห์ ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่าน มัสยิดของเรามีญะมาอะห์ในทุกวักตู วักตูอื่นมาไม่ได้ติดธุระเป็นเรื่องของท่านกับอัลลอฮ์แต่ส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ได้ทำ นั่นก็คือวักตูซุบฮีในวันศุกร์เพราะมันคือการละหมาดที่ทรงคุณค่ามากที่สุดถ้าที่บ้านมีอัลฮัมดุลิลละห์แต่ถ้าที่บ้านไม่มีมัสยิดนะฮ์ดอตุลอิสลาห์ยินดีต้อนรับทุกท่านเพื่อให้ท่านได้เก็บได้ทำได้มีโอกาสทำเพื่ออัลลอฮ์เลือกของที่ดีสิ่งที่ดีเพื่ออัลลอฮ์กันบ้างเถอะครับบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة ฟะอินนะยะดัลลอฮิมะอัลญะมาอะห์วะมันชัดดะชัดดะฟินนาร์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะรฎาฮุวะรฎัลลอฮุมะอะนิลอัรบะติลคุลฟาอิรรอชิดีนวะอันอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนวะอันิตาบิอีนวะตาบิอีฮิมบิอิห์ซานอิลายอมิดดีนวะอันนามะฮุมบิอัฟวิกะวะอิห์ซานิกะยาอัรฮัมัรรอฮิมีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอานาอาดาอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลดะอามินัมมุตมะอินนะวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาอัรฮัมัรรอฮิมีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกีนาอะซาบันนาร์อิบาดัลลอฮ์ท่านที่เคารพ มาเองก่อนถูกแบกมา ถูกแบกมาแน่ทุกคน แต่วันนี้ มีโอกาสที่จะมา ไม่รู้หรอกว่าท่านจะมีโอกาสอยู่กันอีกกี่ศุกร์ ศุกร์หน้าผมหวังทุกท่านหวัง มันอาจจะคือศุกร์สุดท้ายของท่าน ให้ชีวิตของท่านได้มีโอกาสมาสัมผัสละหมาดที่ประเสริฐที่สุด ซึ่งมันไม่ใช่ มัสยิดนบวีไม่ใช่มัสยิดฮารอม แต่มันคือการละหมาดซุโบฮ์ในวันศุกร์ในรูปแบบญะมาอะห์อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกะริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนวะเอาฟูบิอะฮดิลลาฮิอิซาอาฮัดตุมวะลาตันกุดุลอัยมานะบะดะตาวกีดิฮาวะกัดญะอัลตุมุลลอฮะอะลัยกุมกะฟีลาอินนัลลอฮะยะละมุมาตะฟะลูนฟัลกุรุลลอฮัลอะซีมะยัซกุรุกุมวัชกุรูฮุอะลานิอามิฮิยะซิดกุมวัลลอฮุยะละมุมาตะซิฟุน